ดีเฮียศรีกรุง ไม่ทราบท่านเข้าหรือเปล่านะคะ สวัสดีไว้ก่อนนะคะ สวัสดีคุณณัฐธรรมชาติ สวัสดีโค้ชนทีนะคะ วันนี้มาเป็นพิธีกรคู่กันด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวศรีกรุงทุกท่านนะคะ เจอกันในวันหยุดสบายๆ แล้วก็มาคุยกันเรื่องอะไรที่ไม่เกี่ยวกับการทำงานนะคะ มาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นกับผู้บริหารของเรานะคะ วันนี้อย่างที่บอกได้รับเกียรติจากคุณจอยแล้วก็ซ้ออรุณสวัสดีนะคะ เหมือนอย่างที่เราโปรยไว้ค่ะ ภาพ ที่คุณยังไม่เคยเห็น เรื่องที่คุณยังไม่เคยฟัง และความรู้สึกที่คุณยังไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน เกิดขึ้นที่นี่แน่นอน ขอให้อยู่ฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่า ความหมายของชีวิตอ่ะมันคืออะไรนะคะ ก่อนที่จะไปพูดคุย ในเรื่องของเนื้อหานะคะ เหมือนเดิมวันเปิดใจก็เอาเพลงมาฝากด้วย เพลงนี้ไม่ได้คิดขึ้นเองนะ เฮียศรีกรุงบอกว่าขอเพลงนี้นะ ถ้ามีตอนหน้าขอเพลงนี้ ส่วนจะเป็นเพลงอะไรนั้น ขอเชิญฟังพร้อมกันเลยค่ะ
เปิดไมค์เปิดกล้อง โชว์มือคลอไปพร้อมกับเพลงของครูกาฟิลได้นะครับทุกท่าน
หากวันนี้ เราล้มลง ยังคง ลุกขึ้นสู่ใหม่ ยังคงมีหนทาง ยังมียิ้มสดใส ก้าวไป อย่าหวั่นไหวหวาดกลัว พร้อมทนทุกมองมน เพื่อชนความมืดมองมัว ไม่กลัว จะฝันถึงวันใหม่ หากวันใดอ่อนแอ ท้อแท้อย่าหวั่นไหว ขอให้ใจไม่สิ้นหวัง ปัญหาแม้จะหนัก ก็คงไม่เกินกำลัง อย่าหยุดยั้งก้าวไป ขออย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้ จงลุกขึ้นสู้ไป จุดหมายไม่ไกล เกินจริง หากวันใดอ่อนแอ ท้อแท้อย่าหวั่นไหว ขอให้ใจ ไม่สิ้นหวัง ปัญหาแม้จะหนัก ก็คงไม่เกินกำลัง อย่าหยุดยั้งก้าวไป ขออย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้ จงลุกขึ้นสู้ไป จุดหมายไม่ไกล เกินจริง ขออย่ายอมแพ้ อ่อนแอ แม้จะร้องไห้ จงลุกขึ้นสู้ไป จุดหมายไม่ไกล เกินจริง จุดหมายไม่ไกล เกินจริง
เย้ ปรบมือ มีคนบอกว่าอยากเห็นหน้าคนร้องจังเลย เพลงนี้มันสุดจังเลย เอ๊ะกล้องอยู่ตรงไหนเนี่ยครูกาฟิล เปิดกล้องหรือเปล่า
เปิดครับ
เปิดครับ
เปิดนะ เอ๊ะเดี๋ยวค่ะ
แต่ถ้าดูในโทรศัพท์มันจะขึ้นเป็นของเจ๊บุ๋มเป็นหน้าเจ๊บุ๋ม
อ๋อ
ต้องเลื่อนครับต้องเลื่อนหา
ค่ะ ได้ได้ได้เดี๋ยววันหน้าเอามาออกหน้าเต็มๆแน่นอนวันนี้เก็บความหล่อไว้ก่อนนะคะโอเคขอขอบคุณครูกาฟิลด้วยนะคะวันนี้ก็รัดคิวให้เราอีกเหมือนกันมีงานตอนทุ่มครึ่งก็แทรกให้เราเหมือนเดิมบอกเฮียศรีกรุงขอมานะ
ครับ ขอบคุณครับ
ก็มาให้นะคะขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวผมไปฟังย้อนหลัง
เดี๋ยว ไปฟังย้อนหลังนะ
โอเคครับ
ไปทำงานก่อนนะได้เดี๋ยวเรียนรู้ด้วยกันอีกหน่อยเดี๋ยวครูกาฟิลรวยติดชาร์ตแน่นอนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณครับสาธุครับ
ขอบคุณครูกาฟิลมากครับเพลงไพเราะมากมากครับ
ค่ะมีคนบอกเพราะมากๆสุดมากๆนะคะค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ